หนูยังไม่รวยเท่าไหร่แล้วเราเป็นคนน้ำใจเอาแต่คนนั้นแต่มันมาก
อ๋อถ้าใส่ทองมานี่เอาใช่ไหม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตยายที่ซอยเพชรเกษม 20 นะครับผมที่คลิปที่แล้วเราไปเซอร์ไพรส์ยายมานะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ กดดูตรงตัว i ตรงมุมนี้เลยนะครับผม จากที่เราลงคลิปไปครั้งที่แล้วนะครับ มียอดวิวถึง 1,500,000 คนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตยายกันนะครับผมว่า หลังจากที่มีคนดูเยอะขนาดเนี้ยครับ มีใครไปช่วยยายบ้างนะครับผม ก็ ไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ 10 นาทีผ่านไปนะครับผม 20 นาทีผ่านไปนะครับผม 30 นาทีผ่านไปนะครับ 40 นาทีผ่านไปนะครับผม 50 นาทีผ่านไปนะครับผม ตอนนี้เห็นมีคนนั่งซื้อของของยายอยู่นะครับผม ชั่วโมงผ่านไปนะครับผม นะครับ มีคนกำลังมาซื้อของยายคนหนึ่งนะครับผม แต่พอดีมอเตอร์ไซค์จอดบังนะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปถามยายกันนะครับผม สวัสดีครับยาย จำผมได้ไหม จำผมได้ไหมครับ
มันหลายคนนะยายจำไม่ได้
<laughs> เหรอ อ๋อ แสดงว่ามีคนมาหายายเยอะแล้วใช่ไหม
มาก็มาซื้อของไง
อ๋อ
อะไรอะไรอะไรอย่างนี้เท้าความมาด้วย
อ๋อ ผมมาอัปเด ยายว่าพอดีคนติดตามเขาให้มาถามว่ายายเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ
อ๋อที่มาถ่ายอะไรไปนั่นเหรอใช่ใช่เปล่า
ครับผม ครับผม
เราเป็นคนถ่ายใช่ไหม
ครับผม <chuckles>
โอ้โห ก็จะอมอยากจะเล่าให้ฟังวันนั้นตรงนู้นใช่ไหม
ครับผม
ฉันก็จำไม่ได้ว่าคนนั้นเรารู้หนุ่มมันไอ้ละคนขายนมต้มบอกมันอยู่ ตรงนั้นไง เมื่อเช้าลูกมันสองวันดังตรงแล้วโอ้โหถ่ายดังจังแล้วเอาเข้าไปถ่ายเข้าไปในอะไร
<chuckles> <chuckles> อ๋อเหรอ
ยายไม่รู้จักหรอกดูพบ
อ๋อ
อะไรนะ
อ๋อ
ไม่รู้จัก
หลังจากวันนั้นมีคนมาซื้อเยอะไหมครับ
มันเยอะเราก็ทำธรรมดาธรรมดา
ครับ
เราก็เดินแล้วเราลูกมัน2 วันนะมีคนมาหายายนะนั้นรวยมากเลยใส่แหวน
อ้าวเหรอครับเขามาช่วยยายเหรอครับ
เออ ไม่รู้เขามาไงไม่รู้มาอะไรเราก็มีของอยู่มีจะเล่าฟังมี มะม่วงอ่ะสามกอกระท้อนเก่าๆกอหนึ่งนั่งหลับก็
ครับ
อยากจะปวดขาเนี่ยอยากจะไปนอน หาว่าไม่มีคนมาซื้อเลยนั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็ถามยายมาก็โลกเอาเท่าไหร่แล้วก็บอกว่าม่วงกับกอง20กระท้อน10 บาทก็ไปเจ็บแล้วก็โชว์เสร็จ
ครับ
เขาให้100พูดไปพูดมาดูควักให้อีก400ไง
อ๋อ
ให้เงินเขา เราก็ชมเขาบอกโอ้คุณว่า อยู่มากเราไม่กลัวแล้วแต่เราใส่ของมาอย่างนี้ไปผมไม่กลัวหรอกผมพอมีก็มันบอกว่าเนี่ยของปลอมของปลอมเราบอกว่าไม่จริงหรอกของจริงเคยมีใส่แล้วจะถามมาลงเป็นโรงพยาบาลโอ้เขารู้จักกันทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อ ครับ
ยายดังใหญ่แล้วนะเข้ายูทูบกูเกิลอะไรลงอะไรไม่รู้
อ๋อ
ยายไม่รู้จัก
อ๋อครับ
ฉันไม่รู้จักหรอกแล้วก็ถามเขาว่านี่เขาถ่ายตรงนี้เขา จะ เสียหายไหมฉันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันนี่ไปขอทานมานั่งขอ อย่างนั้นละมั้งว่าฟ้าเขาก็ถ่ายแบบว่าหาลูกค้ามาให้ยายให้ยาย
ครับ
มีลูกค้าเยอะบอก
ครับ
ยายไม่มีของขายเท่าไหร่หรอก
ครับ
อ๋อคนนี้เอง
ครับผม
จำหน้าไม่ได้หรอก
<chuckles>
อ๋อเขาถ่ายไป
แล้ววันนี้ขายจะหมดแล้วนี่
เออจะหมดแล้วอันนี้เหรอ
อ่าขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ของไม่มากวันนี้มีน้อย
อ๋อ วันนี้เห็นมีคนมาซื้อเยอะอยู่
ไม่เยอะหรอก ก็มีชะอมมาหมดไปแล้วมีมาน้อย
<chuckles> อ๋อ
ม่วงมาได้แล้ววันนั้นหมดไปวันเราก็นึกว่าขายก็นึกว่าเขาจะไปขอทานมานั่งมันไม่สักทีถ้าอย่างนั้นจะคืนเงินให้ไป
ครับ <chuckles>
ไม่เอา
ครับ
ยายชอบไปอยู่ตลาดรู้ไหม
อ๋อ
ท่านอยู่วัดพระธาตุเนี่ย
อะไรนะครับ ลุงนี้เหรอครับ ทำไมอะครับ
บอกว่าบอกไว้เขาบอกให้เลข8
อ๋อลุงนี้บอกหวยครับ
8 6 8
อ๋อขาประจำยายเหรอยายกินไอติมงี้ทุกวันเหรอ
ทุกวันแหละชอบไป
อ๋อ
แต่มาให้หวยถูกมั่งถูกมั่งแล้วก็เข้าโบสถ์
อ๋อแล้วลุงอยู่ที่ไหนครับ
นะ
ลุงครับลุงครับ ลุง ลุงไปขายที่ไหนครับ
ไปตามนี้แหละ
ขายเรื่อยๆครับ
เห็น มาจากวัดท่าพระเนี่ยเลยขายที่ระบบ
เหรอ อันเท่าไหร่ลุง อันเท่าไหร่ครับ
6 บาท
6 บาท
ซื้อกันเรื่อยซื้อบ้าง
ซื้อหน่อยซื้อหน่อยลุงอุดหนุนลุงหน่อย
ซื้อ แล้วแกก็มา
อันนี้6 บาท
อืม
อันนี้10 บาท
เอานี้ก็ได้ครับลุง ที่อันนี้รสถั่ว
เนี่ยนะ ตัว
ครับถั่วอันหนึ่งครับ
ตัว10 บาท
เท่าไหร่นะครับ
ตัว10 บาท
ถั่ว10 บาท
ครับ
ลุงครับผมให้ทิปลุง
นะ
ผมให้ทิปลุง
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> โอเคครับขอให้ขาย หมดทุกวันครับลุง
ก็แล้วแต่จังหวะ
ครับ แล้วแต่จังหวะใช่ไหมครับ
บางทีก็เหลือหน่อย
แล้วลุงอยู่แถวไหนครับ
เมื่อวันเหลือ4อันก็กลับบ้าน
อะไรนะครับ
เมื่อวันเหลือ4แท่งก็กลับบ้าน
อ๋อเหลือ4แท่งกลับบ้านเอาไว้กินเองไง
<laughs> ครับผม อ่า
ลุงอยู่แถวไหนครับ
ขอให้ร่ำรวยเป็นล้านๆนะ
ครับ
ครับ
ลุงอยู่แถวไหนครับ
นะ
อยู่แถวไหน
ในซอย 28เนี่ย
อ๋ออยู่แถวนี้ครับ
ครับ
ครับครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
หาหมอ
แล้วดีขึ้นไหมครับแผลยาย
แล้วก็เนี้ยเกาด้วยอ่ะแต่ว่าพอจะท่องทั่วกับเกาต้องให้เขาฆ่าฉีดยาฆ่าเชื้อ
ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ
เป็นเยอะแล้วนะ แต่เวลา
แล้วที่ยายไปหาหมอเขาไม่ได้ฉีดให้เหรอครับ
ฉีด3 วันทำไมมันไม่หายเนี่ยนานแล้ว
อ๋อฉีดแล้ว
ฉีดแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อมากิน
อ๋อกินยา
แล้วก็ล้างแผลอยู่เป็นเดือน
อ๋อ
มันก็ ตรงนี้มันปวดแล้วมันนั่งนั่งลำบากโอ้ย
ปวดด้วยเหรอครับ
เวลา ปวด
ทำไมยายไม่ไปหาหมอทุกวันอ่ะ
ไม่ได้ไปหาหลายวันแล้วเนี่ย
ไปหาทุกวันสิมันถึงจะหาย ไปหาไหมครับ
ไปไหม
ไม่ไป
ทำไม่เอา
<laughs>
ทำไมมันปวดแสบมันร้อน
อ้าวปวดก็ต้องไปหาดิครับ
แต่มันร้อนก็บุบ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 
ไปไหมไปหาหมอไหมครับ
ต้องไปไปเองไปอะไรมั้ง
โอเคยายเนี่ยเหลือนิดนึงเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมเหมา
เอาไม่เป็นไร เหมาอ่ะ
ทั้งหมดเนี่ย
เอาอ่ะ
จะได้กลับบ้านไง
ไม่ครับเดี๋ยวยายไปนอน
<laughs> ไม่กลับ
ไปรอลูกสาว
<laughs> เท่าไหร่ครับ
นะจะเอาเหรอ
เหมา เหมาหมดเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
50 บาท
50 บาท
อันนี้ลองกินอันนี้อร่อย
ฮะ 50 บาทเองเหรอ
ตัวอันนี้หวานมาก
หมดนี้50 บาทนะ
เขามาเปิดเลย ไม่รู้ลงมานั่งไม่ได้แล้วเนี่ยยายเขาแล้ว
อ๋อเทศกิจมาครับ
ยังไง
ไหนครับ
ไม่เห็นมันเนี่ย
อ๋อ
ผมให้ขานเขาไม่นั่ง
อ๋อเขาไม่ให้นั่งเหรอครับ
อ๋อใครที่เขาไม่อยู่กันนั้นทั้งนั้นเลย
อ๋อ
นั่งดู แต่ยายเขาไม่ว่าเขามาแปลกแล้ว
อย่าให้บอกบ่อยๆ
นะ
เขาบอกให้ไปนั่งข้างในยาย
ข้าว เขาเรียกหัวหน้าหัวหน้าก็ไม่จับอะไร
เหรอ
หน้าบอก
ไปดิยายเข้าไปยายเข้าไป <laughs> อ่าช่วยยกช่วยยก
ช่วยยายหน่อยลูกเดี๋ยวเทศกิจมาอุ้มยายไป
<laughs>
ยายเดี๋ยวโดนอุ้มเข้ามา
เอายายเข้าไปยาย
ว่าเขามาปวดขานั่ง นั่งห้องโจมเขารักก็ร้อง
เขาไม่ให้นั่ง <laughs> ยายก็ขยับไปตรงนู้นสิยาย
เดี๋ยว หัวหน้าเขาไม่จับ
แล้ว
เขาไม่เรียกเขา
นั่งเฉยๆเขาไม่ว่านะ
หัวหน้าเขาบอกยังไงเขาก็ไม่รู้ รู้จักเลย มาสั่งเขาไปแล้ว เขาบอกให้ลง
ผมยังไม่ได้จ่ายตังค์ยายเลย
ลงมาพอแล้ว อาจารย์จ่ายพอได้
ไอ้ผมช่วยยายอ่ะช่วยยายช่วยยาย
อะไร จะให้อะไร
เหมาไงเหมา
ไม่เอาแล้ว
เหมาเมื่อกี้ไงครับ ยาย
ตอนก่อนเอา100เดียว
ฮะ
ตอนก่อน
ก็เหมายายไง
ให้แล้วนะหมดไปแล้ว
เอาเหมายายครับ
ไม่เอาพอแล้ว
ไม่เอาครับ
หนูยังไม่รวยเท่าไหร่แล้วเราเป็นคนนั้นยายเอาแต่คนนั้นแต่คนนั้นรวยมาก
<laughs> อ๋อถ้าใส่ทองมานี่เอาใช่ไหม
ยายก็รู้ ยายก็รู้
<laughs> ผม ไม่ใส่ทองแต่ผมมีตังค์อยู่อ่ะ อะไรครับยายอ่ะ
แล้วมีไม่มียาย
นะผมมีอยู่ครับ
ยายก็เหมือน Weeya ขอทานเนี่ย
ไม่ใช่ขอทานอันนี้ก็คือให้ช่วยเหลือยายเอายาย
ไอ้ป้า
เอายาย
โดยว่าเราถึงทานก็เหมือน ยายก็นั่งขายที่ไหนนะยังไงเข้าไปดูในมือถือหมดตรงนั้นบอกไม่รู้ใครคนนี้คนนั้นชื่ออะไรไม่รู้จำหน้าก็ไม่ได้
อ่า
แล้วก็ให้จะ ลุงชะอมกำเดียวให้จะต้องร้อย
<laughs> แล้วยายชื่ออะไรอ่ะ
แล้ว
ชื่อแก้วใช่ไหมครับอายุเท่าไหร่แล้ว
ยายขายมาตั้งแต่ฉันน่ะ
ครับ
79ขึ้น 80แล้วแต่ยังไม่เต็ม
79 อ๋อ
ยายดังใหญ่แล้วก็คุณท่านยังไงคุณโตดูหา
<laughs>
ไอเราก็รู้จักที่ไหนเราคนโบราณ
ครับ
ถ้าเข้าในโทรทัศน์ก็รู้
ครับ
และใช้ทีวีกระจกนี่ยายยังไม่เคยใช้เลยนะอย่างนี้เขานิยมกันหลานเหลนยาย
อ๋อ มือถือครับมือถือ
ไม่มีเขาไม่
ยายเรียกทีวีกระจกเหรอ
ก็
<laughs>
ดูกันในรถกันทุกคนเลยนะว่า
อ๋อมือถือมือถือ
ไม่มียายไม่มีหรอกถ้าใครโทรมาก็ คนบ้านมีเรื่องอยากรับได้
อ๋อครับครับ
เขาโทรไปได้ ก็เลยโทรศัพท์
ให้เบอร์ไหมอ่ะให้เบอร์ไหม
ไม่เอา ใครจะสายยายไป
<laughs>
ขายหน้าก็ไม่ได้อะไร
โอเคครับยายให้ผมกลับก่อนครับผม
แต่ก็โอน ยายก็ให้ยายไป200
ครับเดี๋ยวก็มี
ไม่ต้องขายแล้วนะวันหลังมาหาย ก็เอาของให้กินก็ต้องเอาแล้วไม่ต้องให้ยายยายยง
ครับ ครับอัปเดตไง
ตรงนั้น
คนดูเขาบอกว่าอยากรู้ว่ายายเป็นยังไงดีขึ้นไหมมีคนมาช่วยไหม
ดัง ดังดังในโรงพยาบาล
อ๋อดังใช่ไหมตอนนี้ <laughs> ยายเป็นความดันด้วยเหรอครับ
เป็นไรโรค
เป็นอะไรอีกเป็นโรคอะไรอีกครับ
ความดันแล้วก็ ปวดขาเนี่ย
ครับ
ขาเนี่ยก็ทำขาหายมันไม่ตายหรอกความดันไม่ได้นะ
ครับโอเคยาย
เป็น
ผมเมื่อยขาแล้วยาย
ไป ทำ
โอเคครับยายไปแล้วครับสวัสดีครับ